สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้านาย family นะคะ วันนี้ ได้เวลานะคะ ได้เวลาย้าย ด่วนนะได้ย้ายด่วนเลยนะย้ายด่วน ย้ายร้านลูกชิ้นนะคะ เป็นงานด่วนเลยนะคะ วันนี้เป็นงานด่วนเลย เจ้าของนะคะ เจ้าของใหม่เขาจะทำกำแพง เราก็ต้องย้ายออกนะคะ เราต้องย้ายออกย้ายด่วน เพิ่งรู้เมื่อกี้นะเพิ่งรู้เมื่อกี้ ตอนนี้อุปกรณ์นะอุปกรณ์มาแล้วนะคะ อุปกรณ์ของที่จะทำกำแพงมาแล้ว ว่ายังไงเราจะย้ายไปฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนู้นก่อน เรา จะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะคะ แต่ไม่ได้ขายฝั่งนู้นนะ ย้ายของออกก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ช่างช่วยเดี๋ยวจะให้ช่างช่วย เป็นการย้ายด่วนเลยใช่ไหม ย้ายด่วนย้ายด่วน ย้ายแบบด่วนมากๆกระทันหันเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาถึงเห็น
ทันหันเลยครับ
<laughs> จะทำกำแพงมันจะเป็น หลัก เป็นส่วนของเขาทำกำแพงถึงนู่น
เอาลงมาสองขั้นเลย
อ่ะ ยกคนละมุมสามารถย้ายได้เราทำร้านสามารถที่จะขับ เคลื่อนยะได้นะ ย้ายได้ย้ายได้นะคะ
ไอ้นั่นนะ รถตาออดจะอยู่ไหม รถแบบนี้รถตาออดอ่ะ เออ ตาออดนะรถเล็กร้อยเก่าเขาน่ะ
อยู่แต่นั่นมันใช้หลานมันใช้อยู่
ไม่ใช่มันยังใช้อยู่ทุกวันนี้ที่ว่าเสียจะเอามาซ่อม แล้วใส่สลิงขายเขา ขายปู ไม่ต้องเอารถสลิง เป็นญาติอยู่แถวบ้าน
ระวังนะระวังระวังมุมเด้อ มองมานุเลย
ช่วยดู
ฝั่งนู้นก่อนก็ได้นี่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้
แล้วชุมชนบ้านเราไม่แออัด
เฮ้ย
โอเค
จิกยายะ จอย อนุ บ่ต้องอนุนอนไหน รถเซงกำลังเอาเสามาลงนะคะ เสามาลง เสาที่จะทำกำแพงนะคะ ตอนนี้ เนี่ย ร้านลูกชิ้นเราแต่ก็อยู่ฝั่งโน้น ย้าย ย้าย สถานที่ใหม่ใช่ไหม สถานที่ใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะให้ ไม่รู้ว่าเขาจะให้
ให้หรือเปล่าให้ตั้งไหมแต่เราเอามาวางไว้เฉย
ตั้งไหม เอามาวางไว้ก่อนครับผม เอาตรงนี้แหละน่าจะเป็นตรงนี้แหละไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
ๆไม่ก็อยู่ตรงนั้นก็ได้หรอกนั้นเนาะ
สถานการณ์ต่อไปใกล้ๆเขาแหละใกล้ๆเจ้าของที่แหละเจ้าของที่เขาก็ขาย ไก่อบโอ่งครับ ของที่ขายไก่อบโอ่ง ของคุณลุงครับของลุง ไปอพยพต่อ ตรงนี้แหละครับผม location ตรงนี้แหละ ริมทางใหญ่ ทางสัญจรแต่รถมันเยอะ รถมันเยอะ แต่ซอยเราเนี่ยรถมันน้อยมัน
รถมันน้อยมันจอดได้
จอดได้อยู่ตรงนี้จอด ได้อยู่แต่มันก็ต้อง มันก็เสี่ยงอันตราย
เสี่ยง
ไม่เป็นไรหรอกปะ
ไป <laughs> คนอันนี้เขาเรียกขนของ ร้านไม่ใหญ่แน่นะวิ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
เจ้านาย เจ้านายย้ายอีกแล้ว เดี๋ยวประกอบครับ เราทำเพื่อประกอบอยู่แล้ว ฮะ เออติดเพลงออนปัวหมอเนี่ยเตอร์ดอยยวง เตอร์ดอยยวง ผลเลยก่อน เป็นการย้ายครั้งที่3ฮะ เขาอันนั้นเขาทำกำแพงก็เลย ย้ายมาก่อน
เจ้าของมาแล้วเจ้าของไก่อบโอ่ง อันนี้เจ้าของไก่อบโอ่งนะคะนี่เจ้าของไก่อบโอ่งมาแล้ว
ไปต่อ ประมาณ 4-5 เที่ยวแล้วครับตอนนี้ยังไม่หมด เดี๋ยวเราอยู่ใกล้กับ ร้าน ไอ ไก่อบโอ่งครับผม
เราไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เรา
ไม่รู้อยู่ไหน
ตั้งมาล่างเพิ่มให้ใกล้ด้วยเรา
<laughs> กลางดอยนี้มั้ง <laughs> เจ้านายมาแล้ว ย้ายหลายที่แล้ว
หลายที่แล้ว สามที่นี่แล้ว
นี่เจ้าของที่ครับผม นี่จะมาอยู่ด้วย ไม่รู้จะให้อยู่ไหมนี่
ทำไมจะ
<laughs> มาเลย
เราก็จะอยู่
มาเลยจ้า
<laughs> ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
จ้า
ให้อยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ใกล้ๆกันเลยมั้งเนาะ
เออต่อกันไปเลย
ติด ต่อตรงไหนต่อ
แค่มีทางรถเข้าออกได้ก็โอเคแล้ว
ตอนนี้ต่อตรงนี้
เออ
<laughs> ไม่ให้อยู่ก็จะอยู่ครับผม <laughs> มึนครับร้านนี้มึน ร้านเจ้านายมึน นะเดี๋ยวประกอบก่อนครับผมตั้งไว้เลย ครับตอนนี้ก็เริ่ม ประกอบร่างแล้วครับผมลูกชิ้นเจ้านาย ประกอบร่างแล้วนะฮะส่วน ไก่อบโอ่งก็กำลัง เตรียมเตาถ่าน แล้วก็ไป บรรจุลงใน โอ่งแล้วนะฮะ
โอเค
อย่าเพิ่งลากไปวะ ฟังนี้ก่อน
เอาปากดูก่อน
ไม่ต้องกะหรอก ให้มันเสมอนั่นเออออกมาแล้ว
พอดี
เอาลองมือกับวัด
ตามน้ำตามน้ำ
ลองมือกับวัดแม่วัด
โอเค มาฝั่งนี้ต่อ สีเสา ให้มันลงไปข้างหลังเวลาน้ำมันไหล
อืม
ได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวสักครู่ติดตามใหม่ครับผมไปเรื่อยๆไก่อบโอ่งก็ประมาณ20 นาทีก็ได้กินแล้วครับผม
อืม ใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม รอนานไม่ได้จะต้องให้มันเสร็จเลย
ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
เป็นจริงแล้ว
ยังวิ่งเลย นอนแล้ว
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ได้ 80% แล้วครับผมแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวติดตาม กันต่อ
เร่งงานครับผม
ติดตามกันต่อว่าจะเสร็จกี่โมงวันนี้
ยังไงก็คงไม่เกินวันนี้หรอก
<laughs>
กี่โมงแต่ก็คงไม่เกินวันนี้หรอก
ผ่านไป 4 ชั่วโมง มาแล้วครับ เรียบร้อย ถ้ามีของตั้งขายได้เลยครับ วันนี้ยังไม่ได้ลงของครับผม หลังจากที่เราย้ายมาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ทำการประกอบตั้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมตอนนี้ครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ ริมข้างทางเลยครับ เป็นทางหลักเลยครับ ผมนี่ เอามีตรงมีเตามาพร้อมแล้วครับ แต่ยังไม่มีวัตถุดิบในการขายนะครับ ผมวัตถุดิบยังไม่มา นี่ฮะ อันนี้ไปสุรินทร์ครับ ไปศูนย์คดนะฮะนู่นนะศูนย์คดเราอยู่นู่น นี่ไปทางนี้ก็ไปทางบุรีรัมย์ครับ101ไปได้เลยครับนี่ห่างจากร้านเก่าประมาณ 20 เมตรครับผมร้านเก่าโค้งนี้ครับก็ถึงครับบรรยากาศหน้าร้านครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศหน้าร้านครับโอ้รถเยอะเลยเด็กน้อยเลิกเด็กแล้วยังไม่ได้ไปรับเด็กน้อยเลย นี่ครับหน้าร้านครับไก่อบโอ่งครับ10 บาทไม้ละ10 บาทแล้วก็นี่ลูกชิ้นเจ้านายลูกชิ้นเจ้านายขายอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมย้าย location ใหม่นะครับ ย้ายร้านใหม่แล้วครับผม อยู่ทางหลักเลยอยู่ทางหลักเลยรถเยอะเลย <laughs> เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วสวัสดีครับน้องไก่มายังลูกยังไม่เห็นเห็นไหมนี่ครับร้านเราอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับทำตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้4 โมงแล้วครับ เด็กนักเรียนเลิกแล้วเสร็จพอดีครับผม เสร็จเรียบร้อย อันนี้ยังเหลือแค่ 1% ครับผม <laughs> เหลือแค่ 1% เหลืออะไรเหลือของมาขายตอนนี้ได้ 99% แล้วครับเหลือ 1% คือเอาของมาตั้งขายนะเดี๋ยวดูฤกษ์งามยามดีครับว่าวันไหนครับผมก็ขอเรียนเชิญครับท่านที่อยู่ใกล้ๆครับแม่ FC ครับที่อยากจะอุดหนุนให้กับช้างนะครับ ก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ลูกชิ้นเจ้านายพร้อมกับไก่อบโอ่งครับอยู่ข้างๆเรานี่นะครับนี่เราอยู่ใกล้กันแล้วครับผมไก่อบโอ่งก็สุกแล้วครับไก่อบโอ่งนี่ตั้งแต่เช้านะครับอบโอ่งนี่จะขายแต่เช้านะครับส่วนน้านายก็น่าจะ4 โมงเย็น3 โมง 4 โมงเช้าน่าจะมีส้มตำด้วยนะฮะอาจจะมีส้มตำขายด้วยฮะส้มตำไก่อบโอ่งครับผม <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแม่ FC ทุกท่านครับผมนะครับอุดหนุนด้วยนะครับอุดหนุนส่งให้ควานช้างได้นะครับส่งใกล้ได้ครับแต่ไกลก็คงจะยากหน่อยนะครับใกล้ๆอยู่ละแวกหมู่บ้านช้างนี่ได้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้านาย family ด้วยนะครับผมเนี่ยฮะร้านเราย้ายแล้วเด้อครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอขายอย่างเดียวครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุงกะครับ ข้างหน้าก็เป็นร้านค้า เออ